สวัสดีเธอ
อ้าว
เข้ามาด้วย
ฮะ
ลูกมาละ
ลูกเข้าไม่ลูกเข้าเหรอ
เข้าได้เหรอ
มีที่ให้ลูกไหมลูกไม่เข้า
ไม่เข้าลูกไม่เข้า
เข้าไม่ได้
ลูกไม่เข้านะ ไปแล้วนะ
อยู่พบปะแฟน
ซังสัมภาษณ์ไหมลูก
เขาปะแฟนคลับอยู่เขา
เอาป่าแฟนคลับ
พบปะ
มีแฟนคลับของเขา
ใช่
ไปแล้วนะ
ฝาก ฝากด้วยแล้วกัน
เออ
ฝากดูแลคุณยายด้วยนะลูก
ฝากด้วยแล้วกัน
เอามา
เอาเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
มาสองคนวันนี้มางานวันนี้กับดอยคำค่ะลูก
ครับวันนี้มางาน Drink to Share นะครับคุณดื่มเท่ากับคุณให้ครับผมก็วันนี้ทุกๆกล่องของดอยคำนะครับเราจะบริจาคให้กับทางสถานมะเร็งแห่งชาตินะครับยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ครับผม ครับผมก็ผมว่าเป็นโครงการที่แบบเออที่ที่ดีมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมันคือการให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งคนอื่นด้วยให้ตัวเองคือให้
ใช่ ได้สุขภาพ
การดูแลสุขภาพตัวเองแบบให้สิ่งดีๆกับตัวเองแล้วก็ในทุกๆการให้ตัวเองเราก็ให้คนอื่นไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ก็ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วย
ใช่คอนเซปต์ดีครับ
อาส่วนตัวสองคนเราดูแลสุขภาพเป็นยังไงเลือกสรรสิ่งที่เรารับประทานกันยังไง
ผมว่าเราสองคนค่อนข้างดูแลสุขภาพอยู่นะเนอะหมายถึงว่าค่อนก็
อ่า
ก็ทั้งอ่ะออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
ค่อนข้างออกอ่ะอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็
คือรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเอาจริงยิ่งแบบประสบการณ์มันสอนยิ่งอะไรแบบอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าสุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เรา
อืมอืม อืม ใช่ใช่
รู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดแล้วมันหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่แบบเราควรต้องรักษากันไว้อะ
อืม มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติ ถ้าถ้ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเราจะไม่มีทางไม่ไม่สนใจมันเลย
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราหรือเราเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ที่จริงอะใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเราไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ยเออ
เพราะเราเราอยู่กับร่างกายเราทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวางมันแบบไม่สนใจมันอย่างนี้คือผมว่าไม่ได้คือมันก็ต้องแบบดูแลสุขภาพคือมันมีหลายวิธีในการดูแลแหละแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือเราต้องดูแลสุขภาพ
ใช่ใช่ แบบอืม ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะฝาก
อย่างอย่างเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาเรียกว่ามีกายภาพมียืด
ใช้กายภาพแล้วเหรอ
กายภาพเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มันกายภาพในที่นี้มันถือว่ามันคือการแบบ
ยืดเส้นยืดสายอ่า
ยืดแบบบริหารนะคือถ้าเกิดถ้าเกิดพูดในภาษาที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆ stretching
stretching อ่ะ
ใช่คือหมายถึงว่าเราก็
อืม
คือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆไม่ใช่ไม่ช่วงอายุไหนควรจะ
จริงครับ
stretching นะเพราะว่าทุกทุกคนควร stretching แหละแต่แค่วัยเด็กอะเราไม่ได้เกิดปัญหาที่เราไม่ได้สนใจเออใช่มันก็เลยทำให้จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ได้มีการเน้นอืม แต่ถ้าเกิดมันได้รับมาตั้งแต่เด็กอ่ะเส้นเราจะไม่ตึงมากขนาดนี้แต่ทุกวันนี้คือเส้นเราตึงจนแบบ
มันสำคัญมาก มันจะดีมากใช่ใช่
ตึงแล้ว
เราไม่อยากจะยืดแล้ว
ใช่
แต่จริงๆมันจะเป็นต้องยืดสุดท้ายเราก็ต้องมายืดในตอนที่มันตึงๆมันยิ่งยากกว่าเดิมแต่ถ้า
อ้าวแต่จริงๆก่อนหน้านี้นิวเป็นคนค่อนข้างที่ออกกำลังกายหนักอยู่แล้ว
ใช่
นิวก็ออกกำลังไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ว่าคือออกกำลังกายบ่อยแต่ว่าก็
อืม
นั่นแหละจุดอ่อนคือไม่ได้ stretch ทีนี้พอไม่ได้ stretch ปุ๊บมันก็คือตึงแข็งติดไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรารู้สึกว่า
อืม อืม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 
ตัวตึงตัวแข็งเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อ
ตัวตึงอ่ะแบบเป็นคนเป็นตัวตึงอ่ะ
เอาแบบว่า
เท่ว่ะ
แน่นแน่นกล้ามแน่น
เออ
แบบโหดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยคือคนที่จะแบบมีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายที่ดีที่พร้อมมากที่สุดเนี่ยมันคือคนที่แบบมีความยืดหยุ่นสูง elasticity เนี่ยมันต้องสูงมากอะไรเงี้ยมันถึงจะดี
อื ม ผมว่ายิ่งเขาเรียกว่ายิ่งผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ stretching เพราะรู้สึกว่าหมายถึงว่าเรารู้สึกว่ามีความบ้าพลังอ่ะอยากแบบ
อ่ามันรู้สึกว่าเป็นความอ่อนช้อยมันเป็นของเรื่องของแบบ
เออหมายถึงว่าแบบมันใส่สุดเด็กๆแบบถ้าผู้ชายมันจะใช้ร่างกายหนักมากแบบเขาเรียกว่าหักโหมนิดนึงเล่นอะไรแรงๆแบบ
อืม
weight ก็ weight หนักๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
stretching มันคือการคลายทั้งหมดคือเหมือนมันควรจะทำอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงบางทีบางคนเขาโยคะพิลาทิสอะไรเงี้ยมันก็จะ
ใช่เขาก็จะแบบได้ไปทางในการยืดอยู่แล้วของเขาอืม
ใช่ ใช่ใช่
พี่เตก็ออกกำลังกายได้
ออกกำลังกายได้สิ
ได้ให้พี่ฟอสมาช่วยไง
โอ้ออกเยอะมาก
ให้พี่ฟอสเป็นเทรนเนอร์ให้
<laughs> ก็เพิ่งไปออกกับฟอสมาสองครั้งครับ
แล้วก็คือไม่ไปแล้วครั้งที่สาม
มีจะมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่าเพราะวันนี้เราตอนนี้เราต้องฟิตหุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าฝากพี่ฝากก่อนฝากเชิญ
ครับ
ฝากฝากโครงการนี้ด้วยด้วย
ชวนทำบุญนี้ก่อน
ครับก็มาฟิตเนสกับฟอสกันเยอะนะครับที่ฟิตเนสฟอสอ๋อไม่ใช่
ครับ
ฟิตเนสฟอสไม่ใช่ฟิตเนส
ฝากด้วยครับ drink drink to share นะครับผมกับทางดอยคำนะครับผมยิ่งคุณดื่มทุกๆหนึ่งกล่องนะครับผม
ครับผม
เออ
ก็บริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับยี่สิบห้าสตางค์
อืม ใช่ ถ้าเราดื่มกันทั้งหมดแบบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยก็โอ้โห
ถ้าพูดว่าถ้าพูดว่าหนึ่งสลึงจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องนะ
โอเค
ใช่
สลึง
สี่กล่องก็ได้หนึ่งบาทละ
ใช่
สี่กล่องก็ได้หนึ่งบาท
อ่า
ใช่
อ่า
เอาเรื่องอ่าเริ่มก่อนเริ่มพี่นิวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
รถเมล์ชนหรือชนรถเมล์
โอ้ย
รถเมล์ชน
เราใครยังไงมันเกิดเหตุการณ์ยังไง
อ่ะลองเรียนสิลูก
ต้องพูดเหรอ
อ้าวพูดได้
เออ ไม่ไม่ตอนนี้มัน
ไม่อยาก
ไม่อ่ะถือว่าถือว่า
เป็นไงบ้าง
ไม่อยากสร้างความร้าวฉาน
เป็นปัญหาของสังคมอ่ะไม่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 เรื่องความรักษามันคือเรื่องของปัญหาที่
ปัญหาที่ตัว
เออ
คือมันเป็น
ใน
เองได้
ปัญหา
สังเออ
เจอ
ที่ที่เท่าที่ผมอ่านมามันคือเป็นปัญหาหมักหมมว่าอ่ารถคันเล็กก็ไปจอดอยู่เลนซ้าย
เออ
อ่า
ไปขับขวางเลนซ้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถเมล์ก็เลยต้องขึ้นมาเลนสองพอขึ้นมาเลนสองปุ๊บก็เลยต้องแซงด้วยเลนสาม
เออ
เออแต่นี่พอแซงเลนสามปุ๊บรู้สึกเพลินก็เลยขับเลนสามต่อเลยเออก็คือรถเมล์อยู่ทุกเลนตอนนี้เออก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ควรจะอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็ควรจะอยู่เลนหนึ่งหรือเลนสองเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเลนสามมันคือเลนที่แบบสำหรับแซงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่าก็เข้าใจครับมันก็ตามบริบทของของบ้านเรานะบ้านเรารถติดอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันก็ก็ไหลๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็แต่แค่วันนั้นมัน
อืม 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 คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนแบบมา strict อย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆมันควรจะ
ไม่ต้อง strict กันมาก
strict ไงแต่ว่าพอทุกคนมันไหลๆตามกันไปแล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีใครให้ความสำคัญอะไร
ก็ด้วยแต่ ด้วยบริบทด้วยแหละหมายถึงว่าแบบใช่ไหมรถมันเยอะไงถ้าเกิดรถมันน้อยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ่ะหนึ่งสองอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็
อืมอืมอืม
พอมันไม่มีที่ที่จะไปมันก็มาเลนสามอย่างเงี้ยซึ่งก็เขาเบรกอย่างนี้เลย
อืม
หัวทิ่มเหรอ
คือ ผมอ่ะไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมนั่งอยู่อ่ะเขาขับยังไง
เออ
แต่ที่รู้คือผมนั่งอยู่แล้วก็เบรกมาอี๊ดปึ้ง
มาถึงรถ
รถเมล์ชนไหล่ผมอย่างเงี้ยเออชื่อปึ้ง
หมายถึงรถ
แล้วแล้วแล้วรถคันนี้ก็ล้มตึ๊ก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 
หรอ
ใช่
อ่า
ใช่ล้มแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ทับขา
แรงอยู่นะ
ใช่
ที่มึงทำกูเมื่อกี้แรงอยู่นะ
<laughs>
แล้วสภาพ
<laughs> ไม่ใช่เบาๆนะ
สภาพบนท้องถนนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นที่เรา
ตอนนั้นรถติดครับรถติดแล้วก็ถ้าเท่าถ้าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามอ่าวิถีของเขาเขาจะแบบเหมือนเห็นช่องเห็นช่องเขาก็จะไปช่องไปอันนี้ก็คงขึ้นมาช่องนี้แล้วคุณพี่รถเมล์ก็คงแบบเอ็นตกใจพอดีก็เลยเบรกแต่ดีแล้วที่เบรกแล้วไม่เบรกก็คือไปแล้วค่ะ
อ่า
ก็คือ
เออ
เออ
นิวก็จะไปกับล้อรถเมล์
อืม
ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่หรอกคือตามดูวงแล้วคือผมถ้าเกิดชนก็คืออาจจะชนถ้าเกิดสมมติมาจริงมันก็คืออาจจะชนอย่างเงี้ย
อ่ะ
อุ๊ย
ไม่เจ็บเนาะแต่รถเมล์ชนกูแรงมาก
ดูมี
มึงก็ชนกูแรงไม่แพ้กัน
เออ <laughs>
ไม่แต่ว่าวันนั้นหลังจากที่พอนิวแบบพอนิว
นี่คุณต้องพูดครับเหมือนคุณบุญคุณเปรมเขาเขาจะไหมครับ คุณจะมาพูด
เออ
พูดหยาบคงหยาบคาย
เออเพราะว่าอัลมอนด์โปเกก็เป็นเอา
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ
เออ
ที่บ้านของแอลมอนเนี่ยเขาบอกว่า
โอเค
เอาพูด
ให้พูด
เขาพูด
คำคำ
เพราะ
เบาพูดพูดเพราะ
หยาบ เอาพูดตรง
ๆใช่ครับ
ใช่ห้ามพูดคำหยาบ
อ่ะแล้วสรุปตอนนั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นไงลุกขึ้นมาเองได้หรือรถเมล์ไป
ห้ามพูดเสียงดัง
ก็ลุกขึ้นมาเองแล้วก็รถเมล์เขาก็ลงมาดูครับ
เร็ว
เออมีการเคลียร์ใจกันไหม
เขาลงมาดูแต่เขาเขาเขาด่าพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเฮ้ยพี่ขับงี้เข้ามาได้ยังไง
เออ
ซึ่งเราเป็นเราไม่ได้ดูไงว่าเขาขับยังไงก็เลยเลยนั่งเงียบครับอืม
อ่าแล้วตอนนั้นเขาจำได้ไหมว่านี่คือนิว
อือฮึ
ไม่ครับผมเป็นแบบมักโก้นะปิดปิดหน้าปิดตา
อ๋อปลอมตัวปลอมตัว
ได้
ไม่ได้ปลอมตัวคือแบบ
มาโก้
ขึ้นรถมลพงมลพิษอะไรอย่างงี้มันเยอะไงครับ
เขาไม่ใช่ลงมาแล้วบอกเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยเฮ้ยบ้านหลอออนเซลนี่ไม่อย่างงี้หรอ
เฮ้ยไม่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 
เออพี่โฮมนี่ไม่อย่างงี้หรอ
เฮ้ย น้องขอลายเส้นหน่อยดิไม่ไม่ไม่
เฮ้ย น้องอุบัติรักคำขอฟ้อนนี่ไม่อย่างงี้ไม่อย่างงี้
เอ้ ยคนยุคไหนวะเนี่ยเออไม่ไม่ครับเขาก็รถแต่รถรถเขาก็เป็นรอยเพราะว่าเขาชนกับมอเตอร์ไซค์ครับ
หลัง
อ่าฮะ
มอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
จากนั้นก็ไป ไปต่อไหมครับหมายถึงเราอ่ะ
ไปต่อไหม
อะไรนะครับ
เราต่อไปกับเราไหม
เราไปต่อไหม
ไปต่อ
อ๋อ
ก็ต้องไป
คือผมตอนแรกผมคิดแล้วให้เขาเคลียร์กันเราเดิน
อ่า
แต่โอ้ไกลอยู่ก็เลย ก็เลย
รอเออ
ก็เลย
เราแล้วตอนเขาเคลียร์กันเธอก็ยืนอย่างมองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็ยืนยืนเขาก็เถียงกันเออยืนก็เถียงกันผมก็ไม่พูดอะไรด้วยเพราะว่า
ยืนเป็นมาเคิล
กลัวจะแบบเนื้อออกไหมพอแล้วเขาเจ๊เจ๊เจ๊อะบอกเอาพี่อย่างงี้ไหมกูก็เงียบไปเลยกลัวอย่างงี้นะกลัวกลัวจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยยืนเงียบ
อ๋อ หลังจากนั้นการขึ้นการที่ต้องใช้
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์มันน่ากลัวมากขึ้นไหม
ก็น่ากลัวจริงๆจริงๆเป็นคนที่แบบกลัวมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ว่าก็ เนาะมันรถรถติดอ่ะมันก็ต้องจำเป็นบางทีนะอืม
อืม โอเคซีก็เหมือนคล้ายการรักษาสุขภาพแหละการนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ใช่ใช่สำคัญมากเพราะว่า
ใช่ ใช่ จริง
มอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งที่ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าเราไม่มี เนอะ
ๆจริง
เหมือนคำ basic ของพ่อแม่คืออะไรนะเนื้อหุ้มเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ยเห็นปะ
เหลือหุ้มเหล็กเลือกเอาจะเอาเนื้อหุ้มเหล็กหรือเหล็กหุ้มเนื้อเออ
อืม
อะไรนะจ๊ะ
ผวาเหรอ
ผวาไหมก็ไม่มากกว่าวันนั้นคือนิวมีความรู้สึกว่าโมโหมากกว่า วันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้กลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมก็คงแบบขึ้นด้วยความจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นก็คือรู้สึกว่าโอ๊ยมาจากไหนวะเนี่ย
อืม
ว่าทำไมต้องมาเดินกับเราด้วย
ใช่ครับแต่ก็เข้าใจได้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ได้อะไร
อะไรก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรหนัก
ไม่ได้เป็นอะไรก็คือพอตื่นมาเราก็ขาเราก็แค่บวมเหมือนเราจะเดินไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อ่ะเธอตอนนี้ลูกเธอฮอตมากเลยอ่ะ
นี่เขาไปวิ่งเดี๋ยวเขาไปวิ่งงานอีกแล้วเนี่ย
ครับ เขาไปไหนแล้วอะ
ใช่
เขาไม่เขาไปงานต่อแล้ว มีงานต่อ
ยังมียังมีงานต่อ
หรอไปงานต่ออีกเหรอ
จริงๆอ่ะ
นี่กำลังพิจารณาเรื่องการ drop เรียนเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ เพราะว่าแกรู้สึกว่าแกเริ่ม
อ่า
มาเอาดีทางด้านเอองานเริ่มเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
แกเริ่มงานเยอะแล้ว เออรู้สึก รู้สึกให้แกทำงานก่อนดีกว่า
ใช่แต่ความฝันที่จะไป Ivy League ไง
อ่า
ถามจริงๆค่าตัวมาถึงเราบ้างไหม
โอ้ย
ลูกเราอ่ะมีการแบ่งให้
คือคืออันนี้มันเป็นแบบเรื่องทางภายในครับแต่ว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราเป็นผู้
ผู้กำเนิด
เราเป็นผู้ผู้
บรรจงเส้นขึ้น
ผู้ให้กำเนิด
อุปการะคุณไม่ใช่
มาเลยนะ
ใช่
เขาเรียกว่าเออผู้กำเนิด
เออเส้นกับระบายสีขึ้นมากับมือนะ
ใช่
ใช่เราก็เราก็อยู่ไฟเราก็เน้นอยู่ไฟให้ให้มดลูกเข้าอู่จะได้พร้อมคลอดลูกคนต่อไป
คือว่าเป็นลูกเรา เน้นอยู่ไป
เออ
จะมีอีกเหรอคุณพี่
จะมีลูกอีกเหรอ
ไม่ลูกเป็นแบบ feel ปางอ่ะเหมือนปางอ่ะคือเราตอนนี้มีสามปางแล้วเพราะเพราะว่าสร้างเป็นเป็นอภิชาติแบบเป็นบุตรที่มีมีปางแยกหลายปาง
มีอะไรบ้าง
ปางแรกคือปาง original
อ่าปลามีหาง
ปางที่สองคือปางทรงปลา
ตรงกลาง
ปางทรงปลาจะเป็นถือปลาอย่างนี้
เออ
อ่า
และปางที่สามคือปางขางอก
อ่า
ฮะ
ปางขาเออปางขางอก
อ๋อขางอ
ขายาว
ปางขางอกเออปางขึ้นบกอ่ะปางขึ้นบก
อ๋อ
ด้วยความที่เราเป็นผู้กำเนิดเราภูมิใจไหมกับคนมารอดูเขาเยอะขนาด
ดีใจครับดีใจ
ไม่น่าเชื่อเหมือนคือบางทีรู้สึกว่าเออแบบ
มันงงไหม
ใช่มันแบบเออ
อันนี้ใช้คำว่าอะไรใหม่ๆได้จริงๆ
เนี่ยดูนะดูภาพที่มองอย่างเงี้ย
เออ
นี่ดูดิเอาไปเอาใจนี่อีกแล้ว
ภูมิใจ
คุณยายคุณยาย
นี่ท่านท่านผู้บริหาร ซี อี โอดูเห็นไหมเขาเป็นอยู่เป็น
อ่า เออ
นะ
มีมีการมีมีการสั่งสอนไหมไม่ค่อยมาบอกลูกว่าต้องยังไงบ้างเจอคนเยอะๆอ๋อทำไมอ่ะ
จะเป็นลูกที่สั่งสอนพ่อแม่มากกว่า เป็นลูกสั่งสอน
เขาดูแลเรา
เมื่อกี้เจอกันใช่ไหมเหมือนเต้ไม่ค่อยไม่เจอยายซังหลายหลายวันบินไปต่างประเทศไปอะไรมาป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
เออ
ป้าป้าไม่
คำคำคำนี้เลยเหรอทักคำแรก
ป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
ป๊าป๊าอย่าชวนอย่าชวนซังเยอะเขาให้ซังยืนนิ่งๆ
เออใช่ซังโดนดุบนเวทีก็มาโทษป้าป้าอีกว่าชวนเล่น
เขาชวนลูกเล่น
เออ
ซัง
ซัง
ซัง ซังลูก
ซังไม่สน
ซัง
โอ้หมุนตัวไม่หยุดเลย
ไม่สนใจ
หมุนตัวไม่หยุดเลย
ซังสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อยเร็ว อ่า อ่ะ นี่ไงแกก็ตามรอยพ่อแล้วตอนนี้จะเป็นดรัมเมเยอร์ตามป้าป๊าตามป้าป๊า
อ่าจะจะไม่ใช่ จุฬาคทากรเหรอ
อันนี้ปางที่สี่หรือเปล่า
อันนี้
พูดถึงสวัสดี
อันนี้อันนี้เราเป็นคนสายเข้าข้างลูกไงซังไม่ได้ผิดนะครับ backdrop มาชนซัง backdrop มาชนซัง
บายบาย
ซัง bye bye ลูก
บ๊ายบาย
เอาสวัสดีคุณยายหน่อยสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อย สวัสดีคุณยายเหี่ยวข่าวหน่อยลูก
เห็นไหมลูกลูกเราลูกลูกเราดีนะเลี้ยงลูกกันแบบว่าเป็นงาน
สวัสดี อภิชาติอภิชาติ
ง่ายๆยังง่าย
อภิชาติตหมี อภิชาติตะวัน
เราเราไม่กลัวเขาแย่งความรักจากเราใช่ไหมจากแฟน
ไม่มันคือการ
ๆมันคือเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมอืม
เขาเรียกว่า เขาก็เลือดเนื้อแล้วแบบเหมือนแฟนๆรักรัก
ก็เล่น
ก็มาจากลายเส้นเรา
ก้อน เออแฟนๆรักก้อนเนื้อเราก็คือรัก <laughs> เรารู้สึกเราก็ดีใจ
ก่อนเลือด
รักแคลเซียมเราเราก็ภูมิใจ
ถึงฉันจะกระดูกพรุนหมดแล้ว
นิวเลิกเลิกยกใหม่พี่ได้แล้วกัน
อันนี้ของคุณพี่เหรอ
เออ
ที่จริงเราภูมิใจแค่ไหนกับการตอบรับลูกเรากับแฟนๆ
คือนี่ไม่รู้ว่าคือรู้สึกว่าดีใจเพราะมันมันเป็นเรื่องใหม่ด้วยอะก็เรื่องใหม่สำหรับเรากับกับน้องๆทุกคนในค่ายว่าแบบ
ใช่ครับ
มันเป็น energy เหมือนเป็นเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะคือพอทำงานคู่กันมันก็จะมีมีมาสคอตที่เป็นลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวทุกคนอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
ในทุกเกือบทุกๆงานอะไรเงี้ย
มันเลยผูกพันเป็นแบบเออมันมันเหมือนทำงานเป็นก้อนเป็นครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเออ
แล้วยิ่งบางบางวันอย่าง L อย่างคอนเสิร์ต
เหมือนมาเติมไฟอ่ะอะไรเงี้ย
แอลแอล อย่างงี้มากันแบบโอ้สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าสนุกมากเลยคือแบบเด็กๆได้มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะเหมือนเราเราทำงานด้วยกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยพอมีแบบเหมือนมี
energy ใหม่ๆภาพใหม่
เออมีอะไรที่ใหม่ๆมีลูกมีอะไรมามันก็เลยทำให้เหมือนแบบรู้สึกน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย
เรารู้สึกกับลูกเราฉีกกฎทุกอย่างทั้งดื้อทั้งพูดไม่หยุดทั้งนู่นทั้งนี่
ๆโอ้ฉีกกดตั้งแต่พ่อมแล้ว
รู้สึกไงมันเขาถอดแบบมาเป็นเรา
อือฮึ
ขนาดนี้
ก็น่าเนอะก็แคลเซียมเราก้อนเลือดเนอะ
ก็เนื้อก็เลือด
ก้อนเนื้อ
เนื้อ
ก็เราก็เจาะปากเขาพูดเองแหละเพราะฉะนั้นเรา
หลายคนเลยหลายคนเลยถามว่า
ไม่ใช่ผีนะที่เจาะปากลูกเรา
เรา
แต่เราเนี่ยแหละ
นี่แหละเจาะอืม
หลายคนถามเวลาออกงานสามคนค่าตัวมันจะต้องเป็นยังไง
เออ
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ไม่ได้ปกติ
อันนี้เป็นเรื่องแบบนะครับ
หมายถึงมาแยกออกไปเลยแบบว่าซังก็ เตนิวก็เตนิว
คือเรียกคือเรียกได้ว่าเรียกได้มันก็มีว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการค่าค่านมค่าอะไร
เอ้า
อ่ะค่าเดินท
เงี้ย
ใช่
ค่าแม่แม่
าง
ค่านมค่าแม่นม
แม่นมค่าแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็มี
เอ่อค่าแพมเพิร์สเพราะบางทีแกจะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไม่ได้มันมี่ค่าใช้จ่ายเยอะนึกออกว่าแกก็จะ
ใช แกก็แกก็มีค่า
คอร์สมันจะใหญ่ขึ้นกว่า
เอ่อจะชิงช่องจะ
แกก็มีค่าใช้จ่ายของแกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ จะนั่งซ่วมอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แกเขาเวอร์แค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ของเรามันขาวสุดในบรรดาของทุกคนใช่ไหม
ใช่เพราะ
ลูกเราอะ
สีเหรอ
สี่
แกก็จะมีความเปื้อนง่ายไอ้แบบตัวเลอะง่าย
เพื่อนไง
ต้องดูแลความสะอาดลูกยังไงบ้าง
อืมตัวเปื้อน
ก็เป็นผ้าเป็นผ้าขาวครับก็ใส่อะไรเข้ามาดีๆเข้าไป
ใช่ก็วิธีดูแลลูกเหรอครับก็เขาเรียกว่าเราตอนนี้เราก็รออยู่ที่เอ่อ
เอ๊ะ
แบรนด์ที่เกี่ยวกับความสะอาดจะจะจะสนใจลูกเรา
อ๋อโอ
แต่ว่าเออ
้
น้ำยา
อือฮึ
อันนี้มีมีเยอะ
ปรับผ้านุ่มเอออบแห้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ซึ่งเราไม่เราไม่ปิดกั้นเลยนะ
เออ
ตั้งแต่น้ำผงซักฟอกไปจนถึง liquid ก็เข้าได้นะ
ใช่
ยางลบ liquid เข้าได้หมดเราเราใช้ทุกอย่างทำความสะอาดลูกเราได้
คือมันดูความเป็นความสะอาดได้หมดแม้แต่แบบเครื่องซักผ้ายังได้เลยได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่จะน้ำยาเช็ดกระจกอะไรเราเรายินดีพรมบนร่างลูกเราหมด
ก็คือจะไม่ใช้คำว่าอาบน้ำลูกแต่ว่าจะใช้คำว่าซักลูกเนี่ยหรอ
ใช่ซักลูก
โอ้ซักลูกสามารถซักลูกได้ซักแห้งได้อะไรได้หมด
สามารถซักแห้งได้ ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆคิดว่าลูกเรารับได้ไหมกับสิ่งที่เราพูดแบบ
ลูกรับได้อยู่แล้วลูกเราง่ายๆเหมือนเราแหละ ไม่ใช่ง่ายเลยลูกเราพิสดารเหมือนเรา พ่อมันยังกินครีมเข้าไปแล้วเลย <laughs> ทำไมลูกจะใช้ ไปไลฟ์ครีมเขาให้ทา
เอออ๋อ
เหมือนแบบเขาอยากนึกอะไรไม่รู้แล้วก็คายออก
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ย ยัยซังก็สามารถ ได้หมดครับ
ล่าสุดเขาถามว่าซื้อรถตู้ให้ลูกนั่งหรือยัง
รถตู้เหรอครับ
รถตู้จะไปไหวอะไรล่ะ
อืม
พ่อนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่เลยพ่อยังนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
ก็ต้องนั่งรถบัสเลย
เนี่ยตอนนี้เราก็ต้องศึกษาหนังแบบพวกหนังเขาเรียกว่าหนังหนังสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เยอะว่าเขามีวิธีการเคลื่อนย้ายยังไงหนังก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยนึกออกปะเวลาเขาเออเวลาเขาเคลื่อนไหนก็อดซิลล่าเขาไปทางไหนโกดังปะ
เออ
อ๋อ
ในเรื่องหนังพวกก็อดซิลล่าคองอะไรเงี้ยเวลาเขาจะเคลื่อนย้ายพวกคองเขาไปกันยังไงอะ
เออเออ
เอาไปกับไอ้นี่ไอ้
ตู้คอนเทนเนอร์เหรอตู้
ตู้คอนเทนเนอร์
รถเครนน่ะที่เขามัดไว้
คอนเทนเนอร์
เออเขามัดเขาจะนึกออกว่าเป็นรถยาวๆอ่ะแล้วก็มัดซังอย่างเงี้ย <laughs> คือขึ้นอยู่ว่าจะมัดแกคว่ำหรือหงายแต่ว่า
แต่รักลูกเนอะแต่รักลูกเนอะอ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องจูเนียร์มันเกิดอะไรขึ้นเถียงกันมาสามวันเนี่ย
รัก จูเนียร์ก็เป็นคน
ทำไมทำไมเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
จูเนียร์ก็เป็นคนน่ารักครับผมรักกันดีครับใช่
อ๋อแล้วเรากดวางเขาทำไมอ่ะ
อ่ะ
กดวางทำไมอ่ะ
โอ้ยไม่เคยเลยครับจริงๆแล้วก็คือ
พี่หินเอาดี
ผมมาโทรหาเขาตลอดเวลาเลยครับแบบว่าก็อ
ๆอ่า
อืม
ยากจะคุยกับเขามากเลยครับ
แต่
ใช่แต่คุย
อืมแต่
ไม่แต่อย่างนี้ถ้าเขาจะเป็นอย่างนี้พอคุยอ่าอ่าแล้วเขาจะเริ่มช้าแล้วพอตอนแรกโทรเขาจะชวนเขาจะชวนก่อนอยู่ไหนทำอะไรประมาณสามสี่คำถามมากินข้าวยังพอเสร็จแล้วเขาจะอย่างนี้ละ ไม่แล้วเอาเนี่ยมาให้ฉันนะ
เออ
จริงเหรอ
แต่ว่าปากเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แล้วจากก็อ่ะต้องคุยคุยคุยให้สักพักนี่ก็
สัญญาณไม่มีเหรออ๋อ
อ๋อโทรศัพท์นั้นปิดตัดเน็ตทิ้งอย่างนี้เหรอ
ตัดเน็ตทิ้งก็ตอนแรกเขาไหวตัวไม่ทันเขาเข้าใจว่าเฮ้ยสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
อ่า
แล้วเขามีนิสัยอย่างหนึ่งจู้เนี่ยเขาจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นึกออกปะ
ไม่ยอไม่ย่อท้อ
ถ้าสมมติ เคยเขาเคยโทรมาหาหนึ่งแล้วเราตัดสายอะ พิมพ์มาเลยแรงมากแล้วกดใหม่คือแบบเขาจะแบบเหมือนต้อง
ต้องให้จบ
เดี๋ยวนั้น
ต้องเออเขาจะอย่างเงี้ย
ต้องคุยให้จบเรื่อง
เออแรงมากนะเขาจะอย่างงี้เออ
เออ แล้วทำไมต้องคุยกันทุกวันเขาบอกว่าต้องคุยกันทุกวัน
รู้ก็มันก็
ไม่ใช่เราคุยกับเขาหรอกเขาเขา
ทำไมนิวพูดดูเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยครับก็รักรักกันครับผมรักการคุยเล่นกันทุกวันเลย
ละกันละกัน
เออ
ทุกวันเลยครับ
หรอแต่ขนาดในรายการเราบอกว่าถ้าวันไหนจูมาจัดแล้ว ให้เราไปแทนแต่ไม่ขอมา
ใช่ อ๋ออันนั้นคือคือจริงแล้วจูจู้อะครับเขามีแผนการที่แบบแยบยลกว่านั้นมาก่อนผมก็รู้สึกพอรู้รู้จักแผนรู้แผนการนั้นแล้วผมรู้สึกว่า
ไม่ใช่แผนการเขาเป็นเขาเป็นเวลาธรรมชาติ
แผนการนั้นคืออะไร
อะยังไงอะ
เขาเป็นคือ เราเป็นคำที่ทำให้เราน้ำตาลื้นเลยเขาบอกว่า
อ่าอ่าโอ้น้ำตาลืนด้วย
เขาคือลมใต้ปีกของเรา
อ่าอ่าอ่า
ลมใต้ปีก
ใช่เตจู้เป็นลมใต้ปีก
เออ
เออเขาจะบอกงี้ใช่แต่ตอนนี้จู้ขอเกิดเป็นนก
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือเขาจะเขา
จู้ขอบินเอง
เขาจู้จะบินเออ
อ๋อ
จู้จะบิน
อ๋ออ่ะถ้าพูดอย่างเงี้ยพูดด้านลบเลยก็คือเหมือนปีกข้างขาแข็งอย่างนี้เหรอ
อ่ <laughs>
เตจะมาอย่างนี้เหรอลูก
โอ้ยแรงมาก
ไม่ใช่เรา ชอบแซวกันเล่นๆเราเป็นสายแบบ
แซวเล่น
เอาง่ายคือถ้าพูดตรงๆก็เป็นสายดูละครเยอะด้วยกันทั้งคู่
เออแล้วก็พูดไม่หยุดด้วยกันทั้งคู่
แล้วละครละครที่ดูส่วนใหญ่ก็เป็นละคร
น้ำเน่า
มีแต่น้ำดีทั้งนั้นละครที่เราดูมีแต่น้ำดี
เราก็เลยจะชอบเนี่ยเราก็จะชอบเล่นบทอย่างเงี้ยกันบ่อยอะไรเงี้ยในวันเออก็เลยบอกว่าในวันที่ถ้าจู้คิดจะเป็นนกเต้ก็จะขอเป็นพายุให้จู้แล้วกัน
อ๋อเขาก็เลยบอกเขาอยากจัดรายการกับเต
เออ
เออเออ
แล้วก็มีบุ๊กอืม แล้วก็มีไอ้นะปูนปูน
พูดเยอะ
อันนี้ก็สปอนเซอร์ก็เข้าได้เหมือนกัน
อยากจัด เออคิดไหมว่าใครจะฟังใครถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะ
<laughs> ยาแค่เจ็บคออ่ะ
เออ
เข้าได้เหมือนกันก็
อ่า
ไม่แต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะจากประสบการณ์การทำงานมาเยอะอะ มันไม่ค่อยมีโอไม่ค่อยมีวายที่สมมติถ้าเยอะเยอะๆมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเยอะไปหมดอะ
อ่ะ
พอเยอะๆมันอยู่ด้วยกันมันจะมีบางคนอะเงียบไปเองถ้าถ้ามันไม่โดนจุดที่อยากจะสู้อะพอมันมันมันเหนื่อยจะพูดเลยมันก็จะเงียบไปเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่ะ อ่า อ่า อ่าแต่ตอนนี้วัยเด็กเขาเงียบหมดเลยนะมีแต่วัย
อยู่ อยู่อยู่ที่ว่ามันจะเงียบเมื่อไหร่เท่านั้นแหละอืม
แต่วัยเราก็เต็มที่หมดเลยนะ
ใช่ครับวัยเรามันก็ต้องสู้
สู้ไหวไหมเอาว่าโปรเกรสเราอะ
โอ้ยก็บอกแล้วเด็กสองคนรวมกันได้อายุเราอะ
โอ
สามสิบสองจริง้ สิบหกสิบเจ็ดเออ
รวมกันได้อายุเราจริงๆจริง
สองแล้วก็หนึ่ง
เหม่อเลยอะ
เมื่อแล้ว
เรียกเขาว่าลูกได้เต็มปาก
เหม่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเหม่อนี่คือบวกเลขอยู่ <laughs> หมายถึงว่าบวกเลขก็ยังไม่เร็วเลยตอนเนี้ย
สิบหกบวกสิบเจ็ด
เขาเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดสาม
ใช่
สามสาม
สาม
ค่ะ
รวมกันสามสามอะ
หกสิบเจ็ด
เท่าอายุอะ
เออเท่าเท่า
เราสองคนมีอะไรรับน้องไหมเพราะน้องน้องเป็นน้องเด็กมากเพิ่งเข้ามาใหม่ในค่าย
ก็ถ้าให้เปรียบเป็นหนังที่เราพูดละครเมื่อกี้นะครับก็คงอาจจะเป็น feel บ้านทรายทองอะครับ
แล้ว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 คุณเป็นใคร
แล้วเราเป็นอะไรเราเล่นเป็นอะไร
เนี่ยพวกเราก็หญิงใหญ่อะครับ <laughs>
โอ้ เขาเป็นพจมานเลย
พจมานเอามาโอเคส่วนพจมานครับ
นึกว่าจะเป็นชายเล็กชายน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 พจมาน
อ๋อได้ข่าวว่า จี เอ็ม ที วี เขาดูแลกันเป็นครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่เหรอ
ครอบครัวใช่ครับ
ใช่อบอุ่นอบอุ่นครับ
ก็นี่ไงครอบครัวแบบบ้านสะทอง
นี่ล่าสุดอัลมอนด์โปเกตว่าจะไปโอซาก้านะครับเป็น fan
เออ
อ่าใช่
day เออเห็นไหมมาถึงก็
ใช่
ได้ไปเลย
นี่เลย go inter เลยเออ
อือฮึ ใช่ เราก็รับน้องเป็น feel แบบเออ ไม่ได้พูดไม่ได้
จะพูดว่าอะไร
พูดเล่นแต่ว่าวันนั้นเราเจอเขาไปแล้วที่แบบ นิวก็ไปจัดรายการที่ที่น้องเป็นเป็นแขกมาแล้วส่วนเตก็ได้มีโอกาสเจอน้องแล้วก็พูดคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ย
ปาร์ตี้ใช่ มีฝั่งน้องไหมหรือว่ามีฝั่งฝั่งน้องเพราะน้องเข้ามาใหม่น้องอาจจะไม่ชินกับ
ผมว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วบริษัทเรา จี เอ็ม ที วี อย่างที่เขาบอกกันว่าไม่มีคนธรรมดาอยู่แล้วครับทุกคนที่เข้ามา
อืมไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
มันเหนือ
ไม่ต้องห่วง
มัน มันมันมันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวรอรอแค่วันที่เขาจะแบบได้ฉายแววของเขา
ใช่ ใช่ครับ
เปิดเผยออกมา
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสอนเขาเขาต้องสอนเราว่ายุคเนี้ยเขาอยู่กันยังไง
อ่า
<laughs> เราต้องเรียนรู้จากเขามากกว่าอะไร
ใช่ครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณครับฝาก
มากครับ
Drink to Share ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
กดกดลิงก์ก็แชร์ ไม่ทันแล้ว
แชร์อะไร
ตัดแล้วเหรอ
ตัดแล้ว
กล้องอะไรครับกล้องไหนครับ โอเคครับ
แชร์คนดี
เต-นิว เต-นิว
รับงานให้หลานปะเนี่ย
เต-นิว กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
รับงานให้หลานหรือเปล่า ต้องมีที่
ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไร
มี quick to share ไหม
กล้องอะไรครับนะกล้องอะไรครับ นะครับ
แล้วมึงไปทำอะไรอยู่ ไม่อยู่
โอ้ยเล่นแตกหมดแล้ว
ไม่ไป ไม่ใส่ใจไปเลย
ไม่แต่ว่าเตมองแต่ไอ้นิวมองแต่เตไม่มอง ก็เสร็จแล้วเรา
อ่ะพี่เต้
ครับ
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
โอ้กล้องซัมซุงแล้วกล้องซัมซุง
โอ้